สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องย่างออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวธรรมชาติในสวนป่าธรรมชาติจ้าพี่น้องจ้าเมื่อกี้ หวีก็ได้ย่างผ่านสระน้ำแล้วก็ให้อาหาร นกมาแล้วจ้า คลิปนั่นก็ได้ผ่านไปแล้วที่นี่เฮาก็ไปย่างออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ชมบรรยากาศฤดูใบไม้ผลิจ้าพี่น้องจ้าช่วงนี้ดอกไม้ขึ้นงามจ้าพี่น้อง ขึ้นงามขึ้นหลายแล้วก็มีอิหยังให้เบิ่งหลากหลายจ้าพี่น้องรอบๆพี่น้องเห็นดอกไม้บ่จ้านะ สวยหลายจ้าดอกไม้สีขาวจ้าสดชื่นนี่จ้า แล้วก็สิมีผักป่า ผักธรรมชาติดอกฟันสิงโตสีเหลืองๆอร่ามเลยจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปย่างออกกำลังกายนำหวีจ้าพี่น้องเพื่อสุขภาพจ้าพี่น้องไปจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งดอกสีขาวจ้าพี่น้องจ้า ดอกสีขาวนี่ โอ้โห สีขาวกับเสื้อหวี สวยงามคักจ้า <laughs> เดี๋ยวให้ YouTube ถ่ายรูปให้จ้าพี่น้องถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปต่อจ้าพี่น้อง ฟังเสียงนกจ้าพี่น้องจ้า ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติ งานตัดหญ้าก็มาจ้าพี่น้อง <laughs> อยู่หม้องนั้น พู้นน่ะ ฟ้าวย่างออกไปไกลๆก่อน เสียงนกหม้องนี้แจ่มจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวหวีสิให้พี่น้องเบิ่ง ผักนี่เป็น คิดว่าเป็น ผักกูดจ้าพี่น้องนี่ ใบกูด แล้วส่วน ตรงนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่จ้าพี่น้องจ้า ป่าบลูเบอร์รี่ นี่ เต็มหมดละจ้า เพิ่นตัดหญ้าเดี๋ยววีข อย่างไปสักพักหนึ่งค่อยเปิดเสียงใหม่เนาะจ้าเนาะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ เมื่อวานนี่ฝนตก แล้วมื้อนี้ตอนเย็นก็สิฝนตก เวลานี้ก็เป็นยามใกล้เที่ยงจ้ะพี่น้องจ้า อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาแล้วสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อย เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวครึ้มจ้าพี่น้อง หวีก็สิฟ้าวพาพี่น้องย่างแล้วก็ฟ้าวกลับบ้านก่อนที่ฝนสิมา ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า พอดีมีคนมาแล่นออกกำลังกาย เดี๋ยวปิดสักพักจ้า ให้ ให้ภาพบรรยายจ้าพี่น้องจ้า ให้ภาพบรรยายแหน่ หวีบรรยายแหน่ ฟังเสียงธรรมชาติไปแหน่ ชมความสวยงามของธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่แม่นหมดจ้าดอกฟันสิงโต โอ้ สวยสวยสวยจ้า มีหม่องนั่งพักพร้อม แต่ว่าเฮาบ่พัก เฮามาออกกำลังกายเนาะจ้า ไปเรื่อยๆ บ่หยุด กะถึงจุดมุ่งหมายจ้าพี่น้องจ้า เมื่อยก็นั่งพักจ้า แต่ว่าหวีบ่ได้ย่างเร็วหวีย่างช้าหวีไปเรื่อยๆ พาพี่น้องไป ชมความสวยงามของธรรมชาติสองข้างทาง ที่สวนป่าธรรมชาติใกล้บ้าน ใกล้บ้านแต่ว่าป่านี่ยาวกว้างใหญ่ไพศาล แล้วแต่สิเลือกเอาตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตร ไปจนถึงสิบพู้นล่ะจ้า ถ้าเราย่างหลายรอบ สิเอามื้อละชั่วโมงสองชั่วโมง ก็แล้วแต่กำลังแรงที่เรามีอยู่จ้าพี่น้อง ออกนิดออกหน่อย มื้อไหนเมื่อยก็โยคะเบาๆอยู่บ้าน หรือว่าย่องย่างรอบบ้าน <laughs> ย่างรอบบ้านมื้อละนาทีสองนาที ก็ได้เหงื่อได้แรงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่เมืองนอกมันบ่ค่อยร้อน ก็ออกกำลังกายได้แบบสบายสบาย ก็เข้าใจอยู่เมืองไทยมันร้อนมันออกบ่ได้หลาย อู้ ดอกที่หวีมักที่สุด เดี๋ยวหวีขออนุญาตพาพี่น้องแวะริมคลองก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แวะริมคลองเพราะว่าหวีเห็นดอกไม้สีเหลืองๆที่หวีเคยมาถ่ายทุกปีอะจ้ะ มันสวย <laughs> ดอกฟันสิงโตก็เหลืองแล้ว ดอกไม้ริมคลองก็เหลืองแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันแม่นสลัดน้ำคือมาดามแจ๋วว่าบ่จ้า แต่ว่าเพิ่นออกดอกแล้ว เบิ่งดอกไม้เนาะจ้าเนาะ ย้อนแสงจ้าพี่น้องจ้า อยู่ข้างริมคลองนี่จ้า มื้อวานไปเบิ่งคลิปของมาดามแจ๋วเพิ่นเอิ้นว่าสลัดน้ำ ถ้าน้องสาวแจ๋วเข้ามาเบิ่งคลิปพี่หวี คลิปพี่สาวหวี ถ้าเห็นนี่ก็บอกแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมันสิมีดอกตูมอยู่นี่ เข้าไปลงไปบ่ได้ มันอยู่ริมคลองคือน้องสาวแจ๋วว่าเลยจ้า นี่นี่ ดอกตูมแบบนี้เลยจ้า ส่วนนั่นกะใหญ่แล้วเป็นดอกสวยๆเลย แบบคือมันสวยอะ พุ่นน่ะ ก็สิไปทางตามคลองน้ำยาวไปฮอดพู้นสุดหูลูกหูลูกตาพู้นล่ะจ้าพี่น้องจ้า คลองยาวส่ำใดเพิ่นก็สิไปส่ำนั้น ดอกของเพิ่น เวลาดอกร่วง เพิ่นก็มีน้ำชุ่มฉ่ำ ก็เกิดมาทุกปีอะจ้าพี่น้อง หวีก็มาถ่ายทุกปีคือกัน เพิ่นมีให้เราเบิ่งทุกปีก็เบิ่งเนาะจ้า หน้าหนาวก็มีแต่ความมืดความครึ้ม ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ออกมาเบิ่ง มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สวนป่าสุขภาพนี่เพิ่นเฮ็ดทางให้เรามาย่าง เราก็มานั่งอยู่แต่บ้านก็บ่ได้หยัง บ่ได้เหงื่อได้แรง ออกมาวันละนิดละหน่อยจ้าพี่น้อง แล้วก็มีอีกหม้องหนึ่ง หวีสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ มาทุกปีคือกัน โอ้ย ย้อนแสงทางนี้จ้าพี่น้องจ้า พู้น โอ้โห วิวสวย แต่ว่าย้อนแสง เดี๋ยวหวีสิย่างไปหม้องดอกไม้สีขาวๆหั่นจ้าพี่น้อง ไปนำกันจ้า โอ้โห พี่น้องจ๋า หวีมาฮอดป่าดอกไม้สีขาวช่วงฤดูใบไม้ผลิออกมาให้เบิ่งทุกปี ย่างมาเบิ่งทุกปี แล้วก็ถ่ายทุกปีจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันสวย โอ้โห ตรงนี้นก เสียงธรรมชาติชัดมาก นกฮ้องเพลงชัดมากจ้าพี่น้องจ้า โอ้โห จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปย่างป่าธรรมชาติ ชมความสวยงามของธรรมชาติฤดูใบไม้ผลิในป่าธรรมชาติที่บ้านหวีก็ได้จบลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย